นี่บาเบสหยุดแล้วก็ไปขอโทษครูเคเถอะขอร้อง แล้วไงต้า ฉันไม่มีวันหยุดหรอก ถ้าคนแก่ไม่มาขอโทษฉันฉันก็ไม่มีวันหยุดหรอก นี่แกด่าใครแก่ยะ ก็เธอไงครูเค ฉันจะไม่นับถือเธอเป็นป้า แต่ฉันจะนับถือเธอเป็นเพื่อนแล้วกันนะ นี่แกเรียกฉันว่าเธอเลยเหรอ ฉันรุ่นพ่อรุ่นแม่เธอแล้วนะ หัดนับมารยาทสมั่ง เดี๋ยวจะกลายเป็นคนที่มารยาทสามและเลวแล้วมันไปหนักหัวครูหรือไงคะใช่หนักหัวฉัน ก็อยากให้เธอขอโทษครูเคซะ แล้วไงอาเอบาเบนไม่หยุดหรอก บาเบนจะทะเลาะต่อไปฉันก็ครูเคจะมาขอโทษบาเบนไงฉันก็ไม่มีวันไปกราบตีนขอโทษเธอหรอก ต้องขอโทษอีแก่ แก่แล้วยังไม่เจียมตัวอีก นึกว่าตัวเองเป็นสาวอายุ20เป็นด่าฉันอีแก่เลยเหรอ ฉันไม่อยู่แล้วเว้ย เออ ไปแล้วก็อย่ากลับมาอีกเสียใจแล้วไงคะ มันไม่ได้ทำให้พ่อแม่ฉัน ป่วยนี่นะ มันไม่ทำให้พ่อแม่เธอป่วยอะจริง แต่ มันทำให้ครูเค เสียใจมากๆ จนเขาต้อง กลับไปอยู่บ้านของเขาแน่นอนเลย เสียใจไปเลย เสียใจไปเถอะ เดี๋ยวก็กลับมาเองแหละตอนนี้มันได้ใส่เลวมาก ผู้ชายคงไม่เอาไปทำเมียหรอก ฉันว่าทำไมแฟนเธอถึงทิ้ง เพราะไอ้ผลจะเลวแบบนี้นี่เอง เอาเรื่องนี้มาอ้างนะ แล้วเธอก็อย่ายุ่งเรื่องคนอื่น เธอก็อย่ายุ่งเรื่องของคนอื่นด้วย หรือเรียกอีกอย่างว่าเสือก กูไม่ได้เสือก แต่กูแค่ห้ามมึง กูก็เรียกว่าเสือกแล้วอย่างเงี้ย กูบอกว่ากูไม่ได้เสือก กูแค่ ห้ามมึง กูก็ไม่อยู่เหมือนกัน กูก็จะไปเหมือนกัน ไปด้วย เออ ไปคนก็ดี นี่ บาเบส มีอะไรอีกอเมร่า อ๋อ จะด่าฉันเหมือนในอาเอใช่ไหม ไม่ได้ด่าหรอก แต่มันก็เหมือนด่าแหละ เธอต้องด่าแน่นอน ฉันคิด ไม่อยากด่านะ แต่เธอทำตัวแบบนี้น่ะ ผู้หญิงอย่างเงี้ยตอแหลเราจะไม่อยู่ที่นี่ เราไม่อยู่หรอก ก็ด่าจะตอแหลเลยนะไปเลย ไปแล้วอย่ากลับมานะ คราวนี้ด่าฉันสิด่า ฉันให้สะใจไปเลย โทษฐานที่ฉัน ด่าครูเค อาเอไง แต่ฉันไม่ได้จะไปขอโทษนะ ขอให้มันจะกลับมา
เราก็ไม่ได้ด่านะเราขอพูดนิดนึง นี่ปาเบส ถ้าเธอเป็นครูเคบ้างล่ะ ครูเคถ้าเกิดเธอมีลูก แล้วเธออายุ50กว่า แล้วลูกเธอมาด่าเธอแบบที่เธอด่าครูเค เธอจะต้องเสียใจ นั่นแหละ เธอจะเสียใจไหมเธอก็ต้องเสียใจ แล้วครูเคอ่ะครูเคเขาต้องเสียใจ ที่เด็กอายุ20มาด่าคนแก่อายุ50กว่า เป็นฉันฉันก็ต้องเสียใจ ทางเลือกที่ดีที่สุดคือ เธอโทรหาครูเคให้กลับมา แล้วครูเค จะ แล้วเธอก็ไปขอโทษครูเคซะเราขอพูดแค่นี้แหละ
ฉันเข้าใจ แต่ถ้า ฉันขอโทษครูเค ได้ก็ไปตามเขากลับมา ถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีฉันก็จะขอโทษเขา แล้วรีบกลับมานะ
เดี๋ยวฉันไปตามหาให้ เดี๋ยวฉันมานะอยู่ที่นี่นะ ป้าวาดด้วยให้หน่อยมีใครโทรมา อ้าวใต้มา ฮัลโหล ว่าไง
ว่าไงนะ น้องโสนี่ออกจากบ้านเหรอ เออฉันรีบกลับไป เดี๋ยวฉันตามหาให้ แค่นี้นะฉันจะรีบไปตามหาเดี๋ยวนี้เลย น้องโสเธอหนีออกจากบ้านทำไมโอเคไม่ต้องมายุ่งกับหนูหรอกค่ะ หนูมันเด็กแล้ว หนูจะหนีออกจากบ้านแล้วไปอยู่ที่อื่น รีบกลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยนะ เดี๋ยวเรามีเรื่องจะคุยกันกลับก็ได้ค่ะมาแม่ขอโทษนะคะโอเค มาแม่จะไม่ทำตัว สังคมรังเกียจแบบนี้ มาแม่ขอโทษที่นะเกลียดมาตลอด ต่อไปนี้มาแม่จะไม่ทำนิสัยแบบนี้อีกแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกปาเบส ถ้าเธอมาขอโทษฉันแบบนี้ ฉันยอมให้อภัย คนเราต้องให้อภัยกัน ไม่งั้น ความประสบความสำเร็จก็จะไม่มี เธอคิดมาขอโทษฉันน่ะ ถูกแล้ว และฉันก็จะขอโทษเธอกลับ ฉันขอโทษที่ด่าเธอรุนแรง และดิฉันขอโทษที่ ขึ้นเสียงกับเธอทั้งที่ฉันไม่ใช่แม่หรือพ่อเธอ
ขอโทษนะ เราขอโทษนะ ไอ้ ที่ไม่ด่าเธอว่าเสือ แล้วเมื่อกี้เราก็ขอโทษนะอาเบลล่า ที่ทำให้เธอผิดหวัง จน ต้อง แอบไป หาเขากลับมา ขอโทษที่ร้ายพวกเธอ ขอโทษทุกอย่าง
เขาให้อภัยอยู่แล้ว เธอขอโทษ เต็มเรื่องมันก็จบไปด้วยดีเห็นไหม มันจะจบด้วยดีมากๆเราบอกแล้วไง ทุกอย่างมันจะต้องจบไปด้วยดีต้องมีการขอโทษตรง
ไม่เป็นไรหรอกแค่เธอขอโทษเราก็สบายใจแล้ว
เห็นไหมเราบอกแล้วบาเบสทุกอย่างมันจะต้องจบไปด้วยดีในการขอโทษ เธอเชื่อมั่นในตัวเองว่าเธอทำผิดและเธอ ยอม เธอสำนึกผิดแล้วดีนะ
เราอะเป็นเพื่อนกัน เราห้าคนจะเป็นเพื่อนกัน ถึงฉันจะอายุมาก กว่าทุกคนในกลุ่มนี้ แต่ฉันก็รักทุกคนเหมือนเป็นเพื่อนนะฉัน จะเป็นคนดี และไม่ก้าวร้าวอย่างนี้อีกต่อไปแล้วค่ะ
จบอวสาน
ได้ครับเจอกันซีซั่น2นะครับบ๊ายบาย
บายเจอกันซีซั่น2นะว้าวบ๊ายบายเจอกับบาเบสซีซั่น2นะคะบ้านมหัศจรรย์ซีซั่น2เจอบาเบสแน่นอนวันนี้ขอลาไปกันบ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันซีซั่น2นะ